พ่อคะ พระพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งโลก คำว่าโลกหมายถึงอะไรคะ
โอ้ มีคำอธิบายใน ปฐมสมันตปาสาธิกาแปล ในพระไตรปิฎกเล่ม1หน้า196พระพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งโลก อธิบายว่าโลกมีสามคือสังขารโลก โลก คือสังขารรูปนามที่เกิดเพราะมีปัจจัยปรุงแต่ง สัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์และโอกาสโลกโลกคือแผ่นดิน ใน เวรัญชกันวรรณาพระไตรปิฎกเล่ม1ฉบับมหามังกุฎปี2525อธิบายโลก1ถึงโลก18เช่นโลก1เนี่ยว่าสรรพสัตว์ดำรงอยู่ได้เพราะอาหาร โลก2คือนามารูป โลก5คืออุปทานขันธ์5โลก18คือธาตุ18นี่คือ โลกหรือว่าพระพุทธเจ้า ทรงรู้แจ้งโลก แล้วก็ ตรัสกับโมคคลาชโมคคลาชเนี่ยเป็นอุบาสก เป็นคฤหัสถ์ ไปกราบทูลถามว่า ทำไมข้าพระองค์จึงจะต้องไม่ต้องเวียน ว่ายตายเกิดอีก คือการตายไม่ตายคือมัจจุราชมองไม่เห็นไม่ตายเมื่อไม่ตาย ไม่ตายไม่เกิดคือนิพพานเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดูก่อนโมคคลาช ท่านจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ พิจารณาเห็นโลกโดยความเป็นของว่างเปล่าเถิด จงถอนความตามเห็น ว่าเป็นตัวตนเสียเช่นนี้ พึงเป็นผู้ข้ามมัจจุราชได้ บุคคลพิจารณาเห็นโลกอยู่อย่างนี้มัจจุราชจึงจะไม่เห็น คือไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก เพราะนี้พอเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ